ไม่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 
หยุดเดี๋ยวนี้เลย อยากเติม Robux ใช่ไหมต้องเว็บนี้บัดดี้ฟาร์มเว็บฟาร์มเกม Roblox และเติมเงิน Robux คุณภาพ
ใจใหญ่แบบป้าป้าบและมีบริการฟาร์มแบบมากมาย มี Blox Fruits จินโดกูดบิลออฟโบสมีบริการกดผลปีศาจแถมยังเติม Robux ได้ราคาถูก
สำหรับใครที่บอกว่ามันจะ shanakung เอาไปเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการจ้างฟาร์ม
ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับ
อยากเติมเกมใจจะขาดแต่มีอยู่ร้อยเดียวทำยังไงเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งพันให้ดู
ตรงนี้เลยสุ่มไอดีเกมส่งเงินมาได้จริงได้จังที่ไททันสโตร์ขั้นตอนแรกเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ
จากนั้นเราก็กดเติมเงินไปเลยแต่ถ้าเกิดเขาเติมเงินไม่เป็นไม่ต้องห่วงเพราะเรามีสอนให้ทุกขั้นตอนอ่ะมาลองเติมกันเลยแล้วก็แค่กดเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาตรงนี้เลื่อนลงมาตรงนั้นแล้วก็จะเจอกับซองของขวัญแล้วก็คลิกเข้าไปเลย
ให้กดแบ่งจำนวนให้เท่ากันส่วนช่องที่สามให้ใส่เป็นเลขหนึ่งจากนั้นก็กดสร้างซอง
แล้วเราก็จะได้ซองของตัวเองแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  ฮ่าฮ่าฮ่าพอกินตังจากเว็บที่ดีมาพันหนึ่งแล้วก็แค่กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปเลย
ใส่เบอร์โทรของเราลงไปนะครับทีนี้เราก็จะได้อั่งเปามาแล้วเราก็แค่กดเปิดลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเฮ้ยแข่งกันวาดเดี๋ยวไอ้เหี้ย
วาดเลย
โจทย์ก็คือหมา
ได้ได้อย่ามันอย่ามาดูกู
วาดวาด โอเคโอเคไม่ดูไม่ดูวาดหมา
มึงไปไกลๆดิไอ้เหี้ย
โอเคโอเค ไอ้บอลบอลไปไกลเกินไกลเกิน
มันวิ่งมันวิ่งไกลไอ้เหี้ย
เจนเจน
โทษโทษลูกผู้ใหญ่
อุ้ย เหี้ยหมาหรืออูฐเนี่ยหมาหรือกระต่ายวะเหี้ยเหมือนกระต่ายเลย
มันเป็นคนมันเป็นคน
กูให้วาดหมาสัส
เสร็จแล้ว
กูวาดมาอยู่
มันนี่หมาเลยเนี่ย
ออกมากูไง
โอเค มาให้คะแนน เริ่มจากหมาของไอ้บอล
เขียนเขียนเขียนคะแนนเต็มสิบบนบนตัวอาร์ตนี่
นี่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 
แล้วลงชื่อลงชื่อแล้วลงชื่อ
ไอ้เหี้ยนี่เติมร้อยห้าสิบเป็นสัตว์ เหี้ยนี่
ไอ้เฮียทำไมกูได้เยอะเออขอบคุณไม่เป็นไรเว้ยเกรงใจว่ะ
คุย
เย้
เอา มาดูตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอออันนี้มีแขนด้วยนะเลย
คิดเองมัน
กูกูไม่ไหวแล้วกูจะโดนแบนเปล่าวะ ไม่ไหว
มันบอลไม่ no
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวาดสัญลักษณ์โรงเรียนให้
อุ้ย
ชินี่ชินี่โดนแบนกว่าอีก
ได้เดี๋ยวกูวาดมึงเก่งเอ้ยบอลช่วยกันวาดเก่งด้วย
ได้ได้ได้
มึงยืนนิ่งๆมึงมึงยืนนิ่งๆ
เอ้ยกูจะตั้งใจวาดเลยวะเฮีย มามามา
อ่าได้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 
เดี๋ยวกู มึงมึงวาดหัวมันมึงวาดลงลงหัวมัน
เออหัว
เดี๋ยวระหว่างนี้กูจะวาด
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยลงสีสิเฮีย
เหี้ย
เฮ้ยมันก๊อปสีได้นี่
ไอ้กูลง
มันคือตัวอักษรมึงทับกันเละเทะหมดเลยเหี้ย
ไม่มันเป็นงานศิลปะ
อ๋อโอเคโอเค
มันฟุ้งฟิ้งวิบวับวิบวับ
อาร์ต เอฟซี shanakung แอดผมหน่อย
เชื่อใจ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
กูกำลังตั้งใจอยู่เฮ้ยอะไรอ่ะทำไม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยคนดังนั่งนิ่งๆ
ช่วยไง
คี
เชี่ยคนดำกูอุตส่าห์ทำให้โอ้โหกูอุตส่าห์ทำ
เอ อของขวัญ
เอฟ ซี ให้เลยนะเว้ย
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยตรงตรงเนี้ย
เชี่ยถ้าเป็นนิ้วมันก็ต้องสีนี้ดิวะ
ตรงตรงเนี้ยนิ้ว
ไม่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 น่าใช่นิ้ว
นิ้วมือมันเป็นนิ้วมือ
ตอนแรก ตอนแรกกูก็คิดว่าเออมันเป็นอะไรวะเหี้ยสามขาตอนนี้กูเข้าใจแล้ว
บอด
ตอนนี้กูเข้าใจแล้วแล้วนี่คือผลงานที่เสร็จแล้ว
หืม
ยังไม่เสร็จยังเงียบดิ
หน้ากูเหมือนไก่เลยเหี้ย
เนี่ยหน้ามึงเหมาะสุดแล้ว
อืมไม่เสร็จ
เด็กเออสามคน
เส้น
แสดงจินตนาการตัวเอง